สวัสดีทุกท่าน
ค่ะ
ทำไมก็เอากล่องหน้า สวัสดีนะฮะทุกท่านกินข้าวกินปลาแล้วก็ตบท้ายด้วย
<laughs>
พาให้พา โอ้โหเล็บอะไรอะไรติดเล็บนะ
สวยงาม
มีมุกด้วย ใจเล็ก สวยจังเลยเล็บ
อืม
โอ้แดงจริงครึ่งเลย
พี่แดงอยู่พี่
อ๋อนี่บ่ ชิมหวานบ่ปาดแตงโม
อืม
หลังจากกินข้าวไปเสร็จนะครับกินก่อนนี้ครับกับข้าว ตำแล้วก็ต้มปลา กินข้าวกันเด้อ
ข้าวกันแล้ว
กินแล้ว
อืม
เสียดายว่าไม่ได้แช่เย็นไว้
เออ
ถ้าแช่เย็นนะโอ้ยน่าจะพอละพาไว้ก่อนแค่นั้นนะมีแค่นี้นี่
นะ
แล้วก็เดี๋ยวเอาช้อนมาตักชิมเลยเออตักไปนะเออบ่เออโอ้ได้แล้วแต่
นี่แหละไม่ต้องไปเอาช้อนหรอก
เออจ้ะ
บีบเป็นซี่ๆกัดได้ป่ะนี่
ได้อยู่
หวาน
พันอะไรไม่รู้ ซื้อเมื่อเช้า
หวาน
เขาบอกอยู่ว่าพันอะไร
เหรอ
ลืม
เม็ดก็ปลูกได้นี่เนี่ย ทุยทุย ทุยทุย ทุยทุยใส่ถุงไว้
โอ้ยมันคือเม็ดทั้งสื่อนะ
<laughs>
แม่ทิแตงโม นะฮะ อัปเดตงานเลยก็ได้นี่ครับ ปูนแห้งแล้วนะหลังจากเทไป แล้วก็โน่นก่อห้องน้ำเล็กน้อยนะครับระหว่างเนี้ย คือจะเก็บรายละเอียด ด้านนู้นยังไม่ได้ติดไม้เลย งานมันมีหลายจุดเนาะ วิ่งไปวิ่งมาอันนี้ก็เลยติด
เอาเป็นห้องๆไป
ด้านบน ติดเชิงชายติดอะไรด้านบนเนี่ย คนหนึ่งก็ก่อไปก่อไปเล่นๆไปนะ
ทำทีละห้องนะ
แกงโม่เจ๊
หวานหวาน หวานหวาน
คือน้ำเก็บไอ้แปะ นุ่งกระแตเขานี่
โอ้ อะไรลูก เราก็ไม่ได้เอา
เอาลูกเจ้าเจ้าบ่เอาได้จังได
จ้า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 ไว้นั่นแหละลูก ไม่ได้เอาวันนี้มือสั่นนอนชิวๆ
<laughs> โอ้ย โอ้
เมื่อคืนเด็กบังคับให้เขาเอาอะแต่เขาก็บ่เอาแล้ว
<laughs>
มันไห้เนาะยัง
ได้ยังกินเที่ยง
แต่ยังกินเที่ยง
กินข้าวหยังเที่ยงหวะ
เออกินกับแกงหอย
อืม
กินกับแกงหอย
เปลือกแตงโมนี่ใกล้จิกเลยนี่เนี่ย
จิกจิกเอาถิ่มไว้น้ำมันนี่ไก่มันตอด
ใกล้จิกเนาะ อาหารชั้นดีเลย
เอ้า
อร่อยไหมเย็นไหม
โอ้บานขนาดเนาะ
เอาให้นางหน่อยนะนี่ เพชรมากินแตงโมลูก กินแตงโมนี่
มาเอาเดี๋ยวอัด ชื่อยังนะ
เอาไปกินเพชรเพชร ไป นี่ตั้งเยอะตั้งแยะ กินไม่เบิดหรอก เลยตั้งครึ่งหนึ่ง คนงานอยู่กัน3-4 คน3 คนวันนี้
โอ้
อืม
น้องกินข้าวเที่ยงแล้วใช่ไหม
อะไรไหม
นะเย็นเลย ไม่ร้อนเลย อืม
แล้วเวลากลางวัน อยู่บ้านแม่เจ้า อยู่สุรินทร์ ได้ยินไหมมันดังตองแต่งตองแต่งตองแต่งปัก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 อันนี้ได้ยินไหมเนี่ย
เออ อันนี้ไม่ได้ยินนะ เหมือนกับเป็นหลังคาที่เป็นกระเบื้องอะ หลังคาที่เป็นกระเบื้องอะจะไม่ค่อยได้ยิน เหมือนกันพอๆกันเนี่ย
อยู่บ้านเราก็ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินนะเป็นหลังคาสังกะสีเนาะ
<laughs>
มันก็ได้ยิน
อันเดียวกันนี่แหละแต่ว่าไม่มีแผ่น PU อันนี้มีแผ่น PU เนี่ย เสียงเงียบ
อืม
ทำงานก็ง่ายสบาย เดินแบบสบายเลย
อืม
หนาปึ๊ก
เสียงสุดวับ
พอแล้ว กินข้าวเราจะลุยงานอะไรได้เนี่ย
ว้าวว้าวว้าว
เพราะเดี๋ยวจะแบ่ง <coughs> ทีมงานไปอีกจุด ย้ายไปอีก โอ้ว่าสิบ่กิน เจ้าก็มาพาอะไรแบบนี้วะ ไม่เข้าใจเลย กินอีก
เมื่อกี้อยู่ร้าน ขนาดว่าเปิดระบายแล้ว ยังร้อน พออยู่ใต้นี่ก็โอ้เย็น
อือหือ
เออต่างเลย
ก็ราคามันก็สูงกว่าเนาะ
สูงกว่า
แพงกว่า แต่ก็ดีกว่า
อืม
ซื้อทีเดียวคุ้ม นี่ยิ่งถ้าติดฝ้านะ โอ้โห ยิ่งแบบเย็นเลยอะ
โอ้ไม่ต้องติดแล้วรุ่นเนี้ย
ติดแล้วเนาะ มันจะได้สวยเนาะ บ้านเขาเนาะ
อืม เป็นหลังคาแบบนี้แล้วไม่ต้องติดฝ้าแล้ว
บ้านเขาเขาจะติด
<laughs>
คุณเป็นใคร
อืมขอคิดเห็นเราไง
คุณเป็นใคร
<laughs>
กินแตงโมไปแล้วก็รีบไป ฉันจะทำงาน
อืม
จะไปซื้อของใช่ไหมนี่
ใช่
เนาะ ใครอยู่ร้านเจ้าอ้วนกับพี่บู
อืม อยู่ไร่นก
สองเสี่ยว สองพี่น้อง อร่อยยังนี่ อิ่มยังนี่
เอาเรื่อย
โอเค งั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะ ให้คุณปุ้ยเขากินก่อนแล้วฮะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะครับ ทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ๆสวัสดีค่ะ
กินไป
อร่อยค่ะ
เรื่องกินไม่มียอมใครนะครับ
<laughs>